Food Diary กินกับแอร์มินโนค่ะ
ใครอยากมีเชฟเป็นของตัวเอง เซฟคลิปนี้ไว้เลย Food Diary ขอนำเสนอ 10 เมนูเด็ดที่รสชาติเหมือนเชฟมาทำให้ด้วยวัตถุดิบตัวช่วยสุดปัง อย่างน้ำซุปเข้มข้น เครื่องแกงปรุงสำเร็จที่ไม่ต้องปรุงเพิ่ม และซอสแช่เย็นซีรีส์ใหม่จาก CP ใครอยากได้เมนูอร่อย แล้วคุณจะรู้ว่าทำง่ายแค่นี้เองหรือนี่
เราจะใช้เป็นตัวน้ำซุปชาบูรสต้มยำน้ำข้นนะครับ เราจะเริ่มจากการย่างปลากระพงก่อนนะครับ ใส่ปลากระพงลงไป ระหว่างนี้เราก็จะย่างตัวมะเขือเทศไปด้วยนะครับ ต่อไปเราจะทำเป็นตัวซอสชาบูรสต้มยำน้ำข้นนะครับ แต่ว่าเราจะเอามาประยุกต์ใช้ให้มันเป็นซอสสเต็กนะครับ แล้วก็ใส่ครีมโดยประมาณ 4 ช้อนนะครับ ใช้ไฟอ่อนๆพอนะครับ ต่อไปเป็นการลงจานแล้วเพราะเมนูนี้จะทำให้ง่ายขึ้นแล้วก็เหมาะกับยุคสมัยนี้ที่ต้องเร็วนะครับ เพียงเท่านี้เราก็จะได้เมนูสเต็กปลากระพงย่างซอสต้มยำน้ำข้นนะครับ จากผลิตภัณฑ์น้ำซุปชาบูสูตรต้มยำน้ำข้น เริ่มจากการเอาเบคอนลงไปผัด จะเป็นเหมือนการรวนเอาน้ำมันเบคอนออกมาก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราจะใส่ตัวน้ำซุป
น้ำสต๊อกหมูเข้มข้น เคี่ยวจากกระดูกหมูแท้ๆ นาน 4 ชั่วโมง หอมกลมกล่อมใช้ง่ายสะดวกสุดๆ
เติมน้ำลงไปตามอัตราส่วนข้างหลังซองได้เลยนะครับ ตัวซุปไข่อะครับผม ถ้าให้ผมแนะนำส่วนตัวผมแล้วรู้สึกว่าการตีไข่ให้มันแตกเล็กน้อย แต่ว่าไม่ต้องรวมเป็นเนื้อเดียวกันเหมือนที่เวลาเราตีไข่เจียวครับ เราจะได้สีของไข่ที่สวยกว่า เนี่ยครับผมขั้นตอนต่อไปเราก็จะลายตัวน้ำแป้งนะครับ พอเดือดแล้วนะครับผมเราก็จะหรี่ไฟลงมานะครับ เพื่อที่จะให้ตัวแป้งที่เวลาใส่ไปแล้วไม่สุกเลย พอน้ำเริ่มเดือดๆนะครับ เราจะใส่ไข่ลงไปเป็นเส้นนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่ต้นหอมลงไป ให้เดือดเล็กน้อยนะครับผม ครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เมนูซุปไข่ข้นจากน้ำสต๊อกหมู CP
ครับอันนี้เมนูคอหมูย่างจิ้มแจ่วนะครับ ครับไฟ กลางค่อนข้างอ่อนครับหมักรสชาติไม่ต้องเยอะมากครับเพราะว่าเราจะไปกินกับน้ำจิ้มมีน้ำตาลซีอิ๊วขาวแล้วก็ น้ำมันหอยครับ ตัดตามลายหมูครับคอหมูมันนุ่มอยู่แล้วครับ นี่เอามากิวต่อครับเพราะว่าหมูมันชิ้นหนาเราต้องหั่นก่อนเราค่อยมากิวอีกรอบนึงมันจะได้สุก แล้วก็ปิดไฟ
ใหม่ น้ำจิ้มซีรีส์แช่เย็นจาก CP ทำจากวัตถุดิบสดทั้งหมด สดใหม่เหมือนตำเอง
เติมหอมแดงครับหอมแดงแล้วก็ผักชีฝรั่งครับก็ข้าวคั่วเติมเพื่อให้มันหอมขึ้นครับเสร็จแล้วครับกับเมนูคอหมูย่างจิ้มแจ่วครับผม เมนูสุกี้แห้งนะครับ เปิดไฟกลางครับเทน้ำมันแล้วก็เอาน้ำมันให้ทั่วกระทะครับใส่กระเทียมแล้วก็ใส่หมูลงไปใช้ส่วนสันคอจะนุ่มครับแล้วก็มีมันแทรกนี่จะเป็นหมูหมักแล้วนะครับพอหมูเริ่มใกล้สุกครับแล้วก็จะใส่ไข่ลงไป แล้วก็ผักลงไปผัดมีผักกาดขาวผักบุ้ง แล้วก็ใส่น้ำจิ้มซุกี้ CP นะครับ แล้วก็ผัด แล้วก็ใส่วุ้นเส้นลงไปครับเราจะเติมน้ำนิดนึงนะครับเพื่อให้เครื่องปรุงมันเข้ากันครับ ใส่ขึ้นฉ่าย เสร็จนะครับกับเมนูสุกี้แห้งครับ ปลาหมึกผัดผงกะหรี่ครับ ใช้ซอสผัดผงกะหรี่สำเร็จรูปนะครับ นี้ไฟกลางก่อนครับแล้วก็เริ่มใส่กระเทียมก่อนครับใส่หอมใหญ่ลงไปผัดครับหอมใหญ่เปลี่ยนสีแล้วเราก็ใส่ปลาหมึกลงไปผัดนะครับพอปลาหมึกเริ่มเซ็ตตัวแล้วนะครับแล้วก็ใส่ซอสได้เลยครับ เพิ่มความมันด้วยนมคาร์เนชั่นครับ เราก็จะใส่พริกชี้ฟ้าลงไปครับ เสร็จแล้วเราก็ตอกไข่ครับใส่ เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วครับสำหรับเมนูปลาหมึกผัดผงกะหรี่ครับทำง่ายๆไม่กี่ขั้นตอนครับด้วยซอสผัดผงกะหรี่สำเร็จรูปของ CP ครับ
กุ้งผัดซอสสามเกลอครับ เปิดใช้ไฟกลางนะครับ น้ำมันเราก็เริ่มร้อนแล้วนะครับเราก็จะใส่กุ้งลงไปเลย เราจะทอดกุ้งให้สุกประมาณ 80% นะครับ พระเอกของเรานะครับซอสสามเกลอสำเร็จรูปของ CP ผัดให้ตัวซอสเขาหอมนิดหน่อยจากนั้นเราก็เอากุ้งที่ทอดไว้ใส่ลงไปได้เลยครับแล้วเราก็จะเติมน้ำมันหอยลงไปนิดนึงพอซอสเคลือบกุ้งเสร็จแล้วก็เสร็จแล้วเรียบร้อยครับปิดไฟได้ ครับแล้วเราก็จะโรยด้วยกระเทียมแต่งด้วยพาสลีย์เสร็จแล้วครับกับเมนูกุ้งผัดซอสสามเกลอ กุ้งอบวุ้นเส้นครับตัวนี้เราใช้เป็นซอสอบวุ้นเส้นสำเร็จรูปนะครับของ CP เราจะใช้ไฟกลางก่อนนะครับ ตอนนี้เราจะผัดหมูพอเขาเริ่มสุกเราก็ใส่ตัวกุ้งลงไปนะครับ ขั้นตอนนี้เราก็จะอบกุ้งไว้แป๊บหนึ่งนะครับเพื่อให้กุ้งมันสุกแล้วเราก็จะมาทำวุ้นเส้นครับอบวุ้นเส้นสำเร็จรูปของ CP นะครับแล้วก็เทลงไปในวุ้นเส้นเลยครับง่ายแค่ฉีกแล้วก็เทคนให้เขาเข้ากับวุ้นเส้นเรานิดนึงนะครับจะมาดูกุ้งกลับด้านให้เขาสุกพอกุ้งเขาเริ่มเปลี่ยนสีนะครับเราก็เอาวุ้นเส้นที่เราหมักไว้ ใส่ลงไปเลยครับเสร็จแล้วเราก็ปิดฝาที่เราเปิดคนเพราะว่าเส้นจะได้ไม่ติดกระทะจนเกินไปครับเราก็จะใส่ผักแต่งลงไปครับแล้วก็อบแล้วก็ปิดไฟได้เลยครับนี่ครับง่ายๆกับกุ้งอบวุ้นเส้นกับน้ำอบวุ้นเส้นสำเร็จรูป CP ครับ วันนี้เราจะมาทำสลัดโรล
น้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรใหม่จาก CP ใช้พริกสีเขียว รสชาติกลมกล่อมหอมพริกสด กระเทียมสด มะนาวคั้นสด ควบคุมดัชนีความเปรี้ยวทุกล็อตการผลิต
เราจะเอาแผ่นปอเปี๊ยะยวนนะครับผ่านน้ำเฉยๆครับแล้วเราก็จะเอาผักสลัดนะครับล้างก่อนแล้วก็เอามาวางใครชอบเยอะใส่เยอะครับใครชอบน้อยใส่น้อยอันนี้จะเป็นหมูยอก่อนเราก็จับผักม้วน เสร็จแล้วเราก็วางไว้ก่อนสามารถทำกินเองที่บ้านได้ง่ายๆเลยใครจะเอาไปทำเป็นอาชีพก็สามารถทำได้ครับเสร็จแล้วเราก็ผ่าสีครับ ต่อไปเราจะเป็นการทำน้ำจิ้มครับแต่อันนี้จะเป็นสูตร original สีเหลืองครับเสร็จแล้วก็ใส่ตัวนี้ครับน้ำจิ้มซีฟู้ด แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ เราจะกินเป็น2แบบนะครับเราจะกิน น้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรมะนาวเพียวๆเลยกับอีกตัวหนึ่งจะเป็นสูตรที่เราใส่มายองเนสเสร็จแล้วครับสำหรับสลัดโรลลุยสวนครับ
วันนี้ผมจะมาทำแกงเผ็ดเป็ดย่างครับ โดยพริกแกงแดง CP ครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ ก็คือตั้งกระทะนะครับ ใส่กะทิลงไปครับ 200 กรัมครับ
เครื่องแกง CP เบื้องหลังความอร่อยของข้าวกล่องหลายเมนูใน 7-Eleven ผลิตโดยเครื่องจักรนำเข้าจากเยอรมัน ด้วยนวัตกรรมสุญญากาศทำให้ได้กลิ่นและรสชาติที่จัดจ้านถึงเครื่องแกงที่โขลกเอง และยังปรุงรสมาแล้วเรียบร้อย ไม่ต้องเติมอะไรก็อร่อยทำง่าย พกไปที่ไหนก็สะดวกไม่ต้องหาเครื่องปรุง
ก็ผัดกับพริกแกงให้มันเข้ากันเพื่อความอร่อยครับ อันนี้เราก็ผัดให้เข้ากันครับ พอเดือดอย่างนี้แล้วครับ แล้วก็ใส่กะทิที่เหลือลงไปได้เลยครับ รอให้เดือดอีกครั้งหนึ่งนะครับพอเดือดแล้วเราก็เบาไฟนะครับเราก็ใส่อกเป็ดย่างลงไปได้เลยครับ พอเริ่มเดือดนะครับเราก็จะใส่องุ่นลงไปเลยครับแล้วก็มะเขือเทศครับแล้วก็เป็นสับปะรดครับแล้วก็ตามด้วยมะเขือพวงครับแล้วก็รอให้เดือดอีกครู่หนึ่งนะครับ พอเดือดจนผักสุกแล้วนะครับเราก็จะใส่ใบมะกรูดครับพริกชี้ฟ้าครับได้ที่แล้วนะครับเราก็จะใส่ใบโหระพาลงไปครับอันนี้เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วครับแกงเผ็ดเป็ดย่างทำง่ายๆด้วยการใช้พริกแกงแดง CP ครับ วันนี้มาทำโทสต์สังขยาใบเตยครับ เริ่มทำนะครับก็คือวอร์มตู้อบลมร้อนอยู่ที่อุณหภูมิ200องศาครับเปิดอีก10นาทีครับตอนเอาขนมปังเข้า จัดครับวางผลไม้ครับ เสร็จแล้วครับโทสต์สังขยาใบเตยครับ
นี่ก็เป็น 10 เมนูที่สามารถทำกินกันได้ง่ายๆครับ สามารถหาซื้อได้ที่ CP Online Shop จะส่งถึงบ้านใน 2 วัน สินค้าทุกตัวไม่ใส่ MSG และไม่มีวัตถุกันเสีย ซุปและเครื่องแกงผ่านการฆ่าเชื้อ เก็บในอุณหภูมิห้องได้นานถึง 1 ปี และคุณจะรู้ว่าทำอาหารอร่อยง่ายๆแค่นี้เองครับ
Food Diary กินกับแอร์มินโนค่ะ